วันนี้คึกคักกันอีกแล้วฮะ ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายคน ก็ คงจะ สนุกสนานกันอ่ะเดี๋ยวไปเราไปเล่นตะกร้อกันดีกว่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาฮะไปเล่นตะกร้อออกกำลังกายกันหน่อยนะ ช่วงนี้อากาศกำลังดีฮะเนี่ยยามเย็นๆเนี่ยโอ้โหแสงกำลังพอดีฮะนะสบายสบาย มีลมพัดเอื่อยๆหน่อยเนี่ยโอ้โห ก็คิดว่า น่าจะพอได้เหงื่อกันนะ เนี่ยสนุกสนุกกัน ไป
ต้องงี้สิ อ้าว
เฮ้ย
เป็นไงเล่า
กินสติงอยู่
เออเขาปล่อยของกลับขึ้นมานี่ เห็นว่าของบุรีรัมย์เขาแรง
เอาเลย
ครับ โอ้ ใช่
นี่
โอ้ สวยครับปล่อย อ้าวมา
เฮ้ย ไว้ใจใครไม่ได้
ไม่ไว้ใจใครแล้ว
โอ้ยไม่ถึง
ข้าวมาไง
อืมให้ผมปั่นไป
ไม่ถึงด้วย ได้บอลได้ไหม
ไม่ตรงคนอย่างนี้ ไปกลัวทำไม ตรงคนน้อย โอ้โห ตรงตรงก่อน ชัวร์ชัวร์ชัวร์ จัดไป
ไหวเปล่าลูกไหวเปล่า
เฮ้ย
โอ้ยผู้ช่วยก็ทันแล้ว
เออ มันก็ห่วงอีก
ยอด ยอด สวย เฮ้ย
ตกใจตกใจ
ท้องอยู่ โอ้ยปิดแล้วเดินทำไงเนี่ยตอนแรกเรา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาข้าวไปส่ง
เฮ้ย ครึ่งวิ
ตรงนี้
อย่าล้อดิอย่ามาล้อเลยตายเลย
ใช่อย่างนั้นเลย
ยังไม่ทันตายเลย
สามเมตรโอ้สองเมตร สวย
เห็นไหมว่าอะไรของแก
แรงดี
อ้าว
แรงดีแรงดีแรงดี เอาปีเอาไหม
อ่าแล้ว เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เจ็บเจ็บขาเลยกู
แต่จุดดีนิดหน่อย
มันขอว่ายืนคู่กับพี่เดียว
สวย
อย่าได้อย่าหลอกพ่อสิลูก
โอ้ยอ่อนเลย
ก็อะไรลูก
เออถอยไปไหน ได้ก็ให้ดีนะขา
คิดถึงจะตายจะถอยง่ายๆ
เอาไป เอา โอ้ไม่มีปัญหา เอาละ
โอ้
ยืดไปเข้า
นี่ ทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ย
ลูกลูกนี้ลูกอะไรนะสิ้นคิดอ่ะ
ทำอะไรไม่ถูกเลยเลิกเลิกเอออย่างนี้มีปัญหาหรอก
นี่
เอออย่างนี้มีปัญหา
อืมสวยบอย
เออโอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ว่าแล้วกูว่าแล้วกูมองอยู่แล้วแหละ
งาม
อืม ไป
หน้าด่านเขาหมดเลย
เออ ฝากกุญแจบ้านไว้นะ อ๋อ โอ้
เฮ้ยกูไม่หลงแล้ว
โห เออ
เอ๊ะมันจะไปงงอะไรกันเนอะ
เอ๊ะบ้านตัวเอง
ขวาก็ไม่เอานะ
ลูกสวยๆว่ากันเลย
งงแต่ที่เล็ก
ขวาก็ยังไม่เอาเลย
สวยงามแบบ
โอ้ กูช่วยให้
บอยเออกลับมาใจเย็น
สวย
เข้าข้างเขาเนาะ มันไปเฉียดหู
เขาจะวิ่งเข้า
พี่ทักเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เออ
เออแล้วมาตรง
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่
แล้วอย่างเงี้ยชัวร์ไหมอย่างเงี้ยหาใครกันอ่ะ
ชัวร์ดิ เนี่ยเนี่ยดูดูมานะเดี๋ยวจะดูเก็บ โอ้โห ไม่ใช่หน้าปะครับพี่
นี่ไม่น่าพูด
มานี่อีกดิไปไปเรื่อยๆออกแต่
ก็เพิ่ง เมื่อกี้มันก็เหลื่อมตานะแบบ
งานงาน
เออแหวกก็ได้ ลูกนี้หาย
ดีนะเมื่อกี้
อืม น่ารัก อะไร โอ้โหสวยยิ่งกับนางงามพบนพมาศอีก ไงเป็นไงพี่เท้าว่าไง
เทปบอยทำอะไรตกปลาเหรออ้าว <laughs> นึกว่าตกปลาโอ้แม่ที่ไหนได้สอยตะกร้อแม่ เนี่ยเล่นตะกร้ออย่างเงี้ยแหละ เตะกันลงน้ำ
จังหวะ สวยสวย
เก้า
โอ้
สวัสดีครับครับ
มาไวเว้ยนี่เว้ยโอ้ยมือไม้อ่อนนี่เว้ยเดี๋ยวนี้เจ้าเว้ย
สวัสดีสวัสดี
อ้าวแล้วพ่อ ไม่เห็นนวดตะเบ้เลยอ่ะ
เอาไว้ในใจไว้ในใจ
พ่อตะพ่อเขาตะเบ้ พ่อเขาเป็นทหาร เอาพี่
พอตะเบะใช่ไหม
ตะเบ้ โอ้ย
เอามา
เอาทีพี่
สวยโอ้ย
มาแป๊บเดียวเหงื่อเต็มเลย
ผมกันอีกแล้ว
อ่าเขา
คู่นี้เขา สนิทกัน แล้ว
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
โดนดิ ก็ไม่ได้หวัดดีพ่อ
เฮ้ย
หวัดดีตรงไหน
ดูสายมัน
ว่าดีกันอีกแล้วคู่นี้มันอะไรกันน่ะ
ไม่ใช่หูฝาดตอนนี้หูตึง
โอ้หันไปหน่อยหันไปหน่อย ลืมไปว่ากินหน้าถึง
อัน ที่
โอ้ยโอ้ยยังไงวะเนี่ย
หลายนาดแล้ว
ไว้ใจไม่ได้จริง
เอาคู่บอลมาแล้วลูกเพื่อนเล่นบอลมาแล้ว
นะ อ้าวอ้าว อ้าว
อ้าวดม
เฮ้ยไปเลย
ดมดมตุ๊ดทีดมตุ๊ดที
เอาแล้วแล้ว
ก็เจอให้พ่อดมหน่อยดิ
ไหวใครจะไปดม ไอ้คน
อย่าอย่าเตะอัดกำแพง
เอ้ยเฮ้ยพี่อย่าแรงดิ
นี่ครับ เนี่ย
โอ้
โอ้ย โอ้โห
ไม่ใช่ปัญหา
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ใช่ปัญหา
นี่ มีแชร์บอลด้วย
รับไปก็ รับไปก็นั่นน่ะสิ หน้าแข้งได้อีกแล้วดู หน้าแข้งอีกแล้วหน้าแข้งเจ็บหมดแล้ว
สวยครับ
พอบอกว่าป่าไปครับสะบัดเลยผิดเลย
ไม่น่าคำพูดผมจะคบคุยพี่ได้หรอ
เอาไปไหมยังไง นอน
เดี๋ยวนี้เขาเข้าซ้ายกินขวา ไม่ใช่ธรรมดา
เอาอีกแล้วอะไรคู่นี้ยิงอะไรกัน เออยิงกันพอ เออ
นี่
นี่แหละบรรยากาศของพวกเรานะก็มาออกกำลังกายกันแบบนี้แหละนะก็เตะกันไปกระเซ้าเย้าแย่กันสนุกสนานแกล้งกันบ้างนะ รับกันบ้างนะ สนุกกันไปนะ ไม่โกรธไม่เคืองกันฮะนะแซวกันเล่นสนุกสนาน เนี่ยนั่นฮะดูฮะพึบพึบนั่น นี่เอานะ <laughs> อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บบรรยากาศของการเล่นตะกร้อวงแบบ เฮฮาของพวกเรามาฝากกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนา Channel สวัสดีครับ